แม่สะเดาแดงแม่สะเดาแดง
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วเลข แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
สะเดาก็ดีเนี่ยไงแน่ควันเจ้าจะเตือนจุกเตือนหมานเตือนเอกเตือนปือเด้อไงแน่อันโตแม่นแม่นส่งตัวสามตัวอ๋อในจักอักเด้อบัดแน่ งวดไกกับเอ้ยโตไกลไปวีเออในบัดแน่เตือนทำไมเตือนอันไหนปืนเตือนเด้อ เจ้านาคอันเบือมุเบือมัดตรงเตะตรงจึงเบือเลขบำลาอันโตอันปืนเด้อ เบือตัวนาคอันโตอันปืน อันเอ็นเม็ดในยัน ตัวนาคอันนอนปืนดือซ่า จะจ่าจะงอดเด้อนี่ ตัวโต แต่ก่อนเจ้า สันอังเน่
สาธุสาธุ งวดนี้ขอให้ปังๆเด้อ ขอให้ปุ้งๆปังๆ ขอสามตัวเด้องวดนี้
ต้นสะเดากาฝาก
ครับ รอครับรอลุ้นพร้อมกันนะครับ
จ้าลุ้นจ้าลุ้นไปด้วยกัน1 มีนา
แล้วต้องมาบังลมไว้อีกไหมครับ คุณแม่
บังลมอีกบังลม
คุณแม่มานั่งบังลมหน่อยครับ เอาอะไรมาบังหน่อยครับ พิธีเริ่มแล้วนะครับ
วันอาทิตย์สีแดง
ที่เดิมครับที่เดิมนะครับ
ผูกแล้วนะครับผมผูกแล้วเด้อ
ผูกแล้วจ้าผูกแล้ว
แชร์แชร์แชร์จ้าแชร์แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
ผ้าขาวที่อาจารย์ท่านได้
วันนี้นะครับ
เทแป้งใส่จ้ะ
ฝากกดไลค์
ชุดสวย ชุดสวยชุดแดงชุดแดง ชุดแดงแรงฤทธิ์โอ้ย ระวังฝุ่นด้วยลูก สีแดงแรงฤทธิ์ครับ แชร์แล้วจ้าแชร์แล้วแชร์แล้วขอบคุณครับผม ใครพิมพ์สาธุใครพิมพ์สาธุพิมพ์แล้วจ้ารอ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 ครับ รอเลย งวดที่แล้วได้ไหมครับงวดที่แล้วนะครับคือ ให้477 477นะครับ สาธุสาธุ
คนเยอะครับ
อาจารย์ทำพิธีแล้วนะครับผม อาจารย์ทำพิธีแล้วเด้อ
อันนี้สาวโสดไหมครับนางรำสาวโสดไหม
โสด
สาวโสดหมดเลยโอเค
โสดสนิทพันธ์
เอาเลยเปิดเลยเปิดเลย การทำพิธีไม่เหมือนกันนะ แต่ลูกฟ้า
ตอนนี้นะครับไลฟ์สดอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับผม
ขอสัก30 รอบ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราคัดเฉพาะเลยนะครับสำหรับ ประจำหมู่บ้านนะครับ
เอาใคร
โอ้ยาย
สามโต๊ะตรงๆเด้อ
มาแล้วครับ
แม่สะเดาแดงแม่สะเดาแดง
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
เก็บได้เก็บได้ม้วนได้ม้วนได้หน่อยม้วน เอาคันนี้หยุดก่อนหยุดก่อนเพลงหยุดก่อน stop ไปก่อน อาจารย์พิจารณาแล้วครับ
เดี๋ยวอาจารย์พิจารณาตัวเลขก่อนตอนนี้
ให้คุณแม่พักก่อนครับ
ก่อนนะคะ
ถ้ายังไม่ได้3 ตัวต้องรำใหม่นะครับ
ต้องได้ครับต้องได้
ม้วนได้ม้วนได้เก็บหน่อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูในความสงบนะครับผม
อันนี้ใครสูงอ่ะดึงให้หน่อย พี่สมุดดึงให้หน่อยค่ะ
ดึงเหรอ
ใจเย็นๆนะครับ อาจารย์ดูแล้ว
ลุ้นก่อนค่ะ
นาทีที่เราต้องฟังให้ชัด
นาทีระทึกใจมาแล้ว
672เอาลงพิมพ์
672ครับ เห็น3ตัวเลย
672ครับ
แม่สะเดามาดูสิแม่สะเดา
672
32ครับ 672กับ32
แคปหน้าจอแล้วเอาไป
672 32
672กับ32ครับ
ครับผม ชัดเลยบ่
อาจารย์เขียนเลยก็ได้ครับ
672
672กับ32นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูเขียนให้ดูชัดๆเลยครับ6 7
2
3 2
672 32เอาพิมพ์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 
นะครับ
พิมพ์ครับผมพิมพ์ด้วยครับ672กับ32ครับ
672 32
นางรำถือนางรำ
นางลำนางล
นางรำถือโชว์ให้รอบเลยนะครับเพราะว่า
ำมายืนตรงๆพี่มายืนตรงกลางพี่
นี่ครับ โอ้มันอยู่ไกล
พี่เอามานี่เอาสายสิญจน์มานี่
ให้แกเดินให้แกเดิน
อย่าให้เรามา
เอาเลยเอาเลยเอา พิมพ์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 
672กับ32จ้า672กับ32จ้า672กับ32จ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ